สงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมหาศึกไททัน สงครามที่ว่ากันว่าเกิดการสูญเสียมากที่สุด เท่าที่โลก Attack on Titan เคยได้พบเจอมาสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนั้นมาพบกับช่วงนี้ชิเมะที่จะมาแนะนำอนิเมะใน Prime Video และนี่จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ช่อง OverReview ของผมได้มา collab กับช่องอื่นอย่างเป็นทางการ และวันนี้นะครับผมจะมาติวเข้มก่อนที่ทุกท่านนั้น จะได้รับชมสำหรับ Attack on Titan The Final Season Part ที่ 3 ที่สามารถรับชมได้ที่ Prime Video รวมถึงสามารถดู Attack on Titan ได้ทุกซีซั่นเลย แบบภาคไทยนะครับที่ Prime Video ด้วยเช่นกันสำหรับในโลกของ Attack on Titan นั้น ผู้คนต้องอาศัยอยู่ในกำแพงเพื่อหลีกเลี่ยงการรุกรานของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าไททัน โดยไททันนั้นพร้อมจะฆ่าล้างมนุษยชาติให้สูญสิ้นไป โดยพวกมนุษย์นั้นต้องอาศัยอยู่ในกำแพงกว่า 100 ปี ซึ่งในกำแพงนั้นจะมีทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันนะครับ โดยชั้นแรกเป็นวอลมาเรีย เข้ามาเป็นวอลโรเซ่ แล้วก็ในสุดเป็นวอลชีนาซึ่งปกป้องมนุษยชาติมาได้กว่า 100 ปีด้วยกัน แต่ว่าทุกคนครับ นี่เป็นเพียงแค่ไฮไลท์เท่านั้น ทุกคนสามารถไปรับชม Attack on Titan Final Season Part ที่ 3 แบบเต็มๆ ได้ที่ช่อง YouTube Prime Thailand ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์กดเข้าไปกันได้เลยครับ